2025 ผ่านไปไวมาก แต่เป็นปีที่ PRIMO ได้พิสูจน์ถึงประสิทธิภาพในการเป็น Loyalty Platform ที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโต ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ชั้นนำทั้งกลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม กลุ่มธุรกิจสุขภาพและความงาม และกลุ่มธุรกิจสไตล์และการพัฒนาตนเอง รวมข้อมูลลูกค้าและยอดขายไว้ในที่เดียว เชื่อมต่อ e-marketplace Shopee Lazada TikTok Shop เชื่อมต่อ POS หน้าร้านแค่แจ้งเบอร์หรือสแกน รองรับเว็บไซต์ e-commerce เชื่อมต่อกับ Shopify สแกน QR Code ท้ายใบเสร็จสะสมแต้ม และสามารถอัปโหลดรูปใบเสร็จสะสมแต้มได้ ฟีเจอร์ที่ช่วยรักษาฐานลูกค้ามี Tier System ปรับระดับสมาชิกตามยอดใช้จ่ายจริง สร้าง Mission ภารกิจเพื่อกระตุ้นยอดขาย Rewards ระบบแลกของรางวัลที่ตั้งค่าเงื่อนไขได้ยืดหยุ่น และ Survey เครื่องมือเก็บ Insight ลูกค้า ไฮไลท์สำคัญ E-commerce เว็บไซต์ ระบบเสถียรเชื่อมต่อครบวงจร ที่มาพร้อม Custom UI Design ระบบ Full E-commerce ที่ปิดการขายง่ายและสมบูรณ์แบบ เชื่อมข้อมูลสมาชิกกับ Line OA แบบ Real Time พร้อมติดตั้ง Tracking Tools ทั้ง Pixel และ Google Analytics ให้พร้อมใช้งานทันที ปี 2026 นี้มาเติบโตไปให้ไกลกว่าเดิมกับ PRIMO Thailand's first AI powered loyalty CRM.